เจ็ดอ่ะดึงศอกดึงหนึ่งสองสามด้านหน้า สองมือสองมือสองมือ สองมือ สองมือนะคะสองมือรบกวนจับสองมือ หก
ของท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี
Co-working Space และยังเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยเดินเป็นศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน และนักวิ่งทั่วไปเป็นอย่างมาก มียอดผู้สมัครทั้งสิ้น Fun Run ระยะทาง ห้า กิโลเมตร จำนวน สองร้อยสี่สิบหก คน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คน Family ระยะทาง ห้า กิโลเมตร ประเภทการแข่งขัน วี ไอ พี ระยะทาง ห้า กิโลเมตร จำนวนทั้งภาครัฐและภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ขอให้ประชาชนได้มีสุขภาพวิ่ง พร้อมเป็นสักขีพยานในการเริ่มต้นกิจกรรมอันทรงคุณค่าครั้งนี้ค่ะ
ปล่อยตัวออกไปเราจะมีรถนำนะฮะเป็นรถจุดให้น้ำนะ สองโลนะเป็นสองโลท่านไปยังไงต้องกลับเส้นทางเดิมสามสองหนึ่ง ยังไงก็ใช้แพ้ลูกนี้นะ
ไปแล้วนะคะห้ากิโล นะคะ
อันนี้มีน้องแก้วเดี๋ยวให้ท่านปล่อยตัวอีกสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวท่านเดินกับเราสามโลวิ่งเพื่อเดินเพื่อสุขภาพนะเดินเพื่อสุขภาพอะไรบอกนะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเว้นระยะให้ห้ากิโลเขาไปสักนิดหนึ่งก่อนนะคะ สามกิโลไปแล้วค่ะ
มีชายมาด้วยห้าโลเหมือนกันห้าโลเหมือนกัน สิบชายก็มาด้วยห้าโลเหมือนกัน ห้าโลเหมือนกันในกลุ่มอายุห้าสิบชายห้า
และรางวัลถัดไปเป็นในส่วนของ Overall Mini จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ภาพร่วมกันนะคะจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่ายังคงมอบ